เขาปฏิเสธหัวใจตัวเองไม่ได้ ปฏิเสธไม่ได้ว่าอะไร ขออภัยเปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ The Tower พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุดิน มาครบทั้งสี่ธาตุนะคะ แล้วก็หลากหลายอารมณ์ หลากหลายความรู้สึกมากๆ ทั้งอ่อนโยนอ่อนหวานจริงใจอบอุ่นโรแมนติกเหงาเศร้าเบื่อเซ็งนะคะ รักมากหนักแน่นแล้วก็ความผิดหวังความเสียใจ หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นกระทันหัน หรือว่าอาจจะเป็นคนใจดีที่หงุดหงิดโมโหได้ง่ายๆก็ได้เหมือนกัน หรือว่าบางทีนะคะ อาจจะมีคนรัก มีคนที่คบด้วยคุยด้วยนะคะ เคยรักเคยผูกพันกันแล้วก็อาจจะมีการเลิกรา มีการทะเลาะกัน ตอนนี้เหมือนกับเป็นอิสระจากความสัมพันธ์ก็ได้เหมือนกัน เหงาบ้าง เศร้าบ้าง คิดถึงบ้างนะคะ บางทีการอยู่กับตัวเองก็มีความสุขดี บางทีก็คิดถึงเขาอยู่เหมือนกันนั่นเองนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าใครที่ปฏิเสธหัวใจตัวเองไม่ได้ ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ คนที่ปฏิเสธหัวใจตัวเองไม่ได้ Justice พลังงานของคนราศีตุล 5 ดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม 1 ดาบพลังงานของคนธาตุลม 6 ดาบพลังงานของคนธาตุลม 2 ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุไฟนะคะธาตุลมขึ้นมา4ใบเลย คนนี้เป็นคนดุดุเด็ดขาดชัดเจนกล้าตัดสินใจเสียงดังนะคะ มีความผงผาง มีความ ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมใคร ไม่ยอมเสียเปรียบใครด้วยนะคะ เป็นคนที่มีความยุติธรรม แต่ว่า ไม่ค่อยยอมใคร ไม่ค่อยชอบที่จะโอนอ่อนให้กับใครนะคะ แทบจะไม่มีความอ่อนโยนในตัวเองเลย มีแต่เหตุผล ไม่ค่อยเอาอารมณ์มาคิด ไม่ค่อยคิดถึงใจคนอื่น เอาเหตุผลอย่างเดียวเลยนะคะ เหตุผลแบบนี้ แบบนี้คือสิ่งที่ถูกก็คือจะทำแบบนี้ แต่ว่าการทนุถนอมหรือว่าการคิดถึงหัวใจ อาจจะไม่ค่อยมีนะคะ คิดถึงความรู้สึกหรือว่าแคร์ความรู้สึกของคนอื่น อาจจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ เป็นคนที่ตรงไปตรงมาบางครั้งอาจจะขวานผ่าซาก การตรงไปตรงมาของเขา บางครั้งก็อาจจะทำร้ายความรู้สึกของคุณ หรือว่าทำร้ายความรู้สึกของใครต่อใครก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต เป็นคนที่มีความขยัน มีความอดทน แล้วก็อยู่กับอีโก้ กับทิฏฐิของตัวเอง อยู่กับเหตุผล ใช้เหตุผลในการนำชีวิตเลย ในทุกๆเรื่องเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่า คนคนนี้นะคะ เขาปฏิเสธหัวใจตัวเองไม่ได้ว่าอะไรนะคะ สิ่งที่เขาปฏิเสธหัวใจตัวเองไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ปัญหาอุปสรรคเรื่องราวที่ไม่หลุดพ้น ความคิดที่ยังสลัดไม่ออกนะคะ ครอบครัวความรักนะคะ การอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ คนรักคนที่อยู่ในใจนะคะ การอยากมาหาการแก้ไข การทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คืนดีมอบความรักความอ่อนโยนความจริงใจ หากว่าคุณเคยคบเคยคุยกับใครนะคะ รักเขามากๆก่อนหน้านี้ดูแลเอาใจใส่มากๆแต่ว่าอาจจะเพราะบุคลิกที่แตกต่างกัน เขาอาจจะไม่ค่อยแคร์คุณสักเท่าไหร่ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับมือที่3แต่ว่าบุคลิกความคิดของเขาเป็นคนไม่ยอมคนไม่ยอมใครไม่ยอมอ่อนให้กับคุณไม่ยอมอ่อนให้กับใครไม่เคยขอโทษก่อน ไม่ค่อยคิดถึงความรู้สึกของคุณหรือเอาแต่เหมือนกับเน้นการชนะเป็นคนชนะเป็นคนที่ถูกเสมอไม่ค่อยฟังใครไม่ค่อยยอมรับความคิดเห็นของใครพูดตรงตรงเป็นขวานผ่าซากนะคะแล้วตอนนี้ความสัมพันธ์ก็อาจจะมีการเลิกลานิ่งเงียบจากกันไปแล้วไม่ได้คบกันแล้วนะคะคนที่ปฏิเสธหัวใจของตัวเองไม่ได้ก็คือเขานั่นเองปากดีนะคะแต่ว่าตอนนี้หัวใจไม่ลืมคุณนั่นเองนะคะยังจมอยู่กับความคิดถึงยังจมอยู่กับเรื่องราวเก่าๆยังคิดวนไปวนมายังคงคิดอยู่ว่าหากว่าไม่เลิกลาจากกันความสัมพันธ์ในตอนนี้จะเป็นยังไงจะดีขึ้นไหมความเป็นอยู่ของเขาในตอนนี้ความรู้สึกของเขาในตอนนี้จะโดดเดี่ยวจะอ้างว้างไหมหรือว่าได้รับการเติมเต็มหรือว่าจะดีกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้ชีวิตของเขาหากว่ามีคุณมาจนถึงวันนี้ชีวิตของเขาจะเป็นยังไงแล้วก็หากว่าเขากลับไปเขาทักหาคุณจะดีกว่าไหมเขาสมควรทำไหมนั่นเองพลังงานของเขาจมอยู่กับเรื่องราวเดิมๆจมอยู่กับคนเดิมๆคนที่เขารักคนที่รักเขานะคะเขาปฏิเสธหัวใจตัวเองไม่ได้ว่าอะไรนะคะปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาลืมคุณไปแล้วนะคะเพราะจริงๆแล้วเขายังไม่ลืมนั่นเองนะคะเขาไม่สามารถจะบอกหรือว่าพูดออกมาได้ว่าเขาลืมคุณไปแล้วเพราะว่าเขาปฏิเสธไม่ได้ว่าเขายังคงคิดถึงคุณอยู่ทุกวันแล้วก็ยังคิดถึงวนไปวนมาอยู่นั่นเองนะคะ